สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำขั้นตอนการสอบด้วยระบบ paperless หรือการสอบแบบไร้กระดาษโดยใช้อุปกรณ์ของนิสิตเองนะคะ โดยอุปกรณ์ที่เราจะใช้สาธิตวันนี้จะเป็น iPad นะคะ เริ่มต้นเลยเนี่ยขอให้นิสิตนะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ Safe Exam Browser นะคะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งจะหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็ทำการกดดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ จะได้แอปพลิเคชันที่หน้าตาแบบนี้นะคะ โดยเมื่อเราได้แอปพลิเคชันมาแล้วนะคะ ตอนเริ่มต้นเข้า ให้ทำการกดตรงนี้นะคะ ที่จะเป็นการสแกน เอส อี บี Configuration คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ กด Allow นะคะ เพื่อให้กล้องทำงาน แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าสู่หน้าจอที่จะเริ่มต้นการล็อกนะคะ โดยเสร็จแล้วเนี่ยให้กดดาวน์โหลด เสร็จแล้วจะมีหน้าต่างนะคะ ขึ้นให้เราเนี่ยใส่ password นะคะ ซึ่งเราอ่ะก็จะใส่ password ตามที่อาจารย์ได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ซึ่งเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะถามว่า confirm app self lock ไหมนะคะ ให้เราตอบ yes นะคะ เพื่ออนุญาตให้แอปพลิเคชันเนี่ยล็อก จากนั้นเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะนำเราเข้าสู่หน้าจอของ KUWin นะคะ เอ่อ KULAM ซึ่งจะเห็นนักศึกษาจะเห็นว่าเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยจะไม่สามารถออกจากหน้านี้ได้ แล้วเราก็จะไม่สามารถที่จะแคปหน้าจอได้ด้วยนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ทำการล็อกอินค่ะ ซึ่งรหัสของนิสิตนะคะจะเป็นอีเมลที่เป็นชื่อและนามสกุลนะคะ แล้วก็ .ku ac th ค่ะ แต่อันนี้พี่จะลองใช้อันของพี่นะคะ ส่วน password เนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นรหัสประจำตัว สิบสาม หลัก มันจะมีบั๊กนิดหน่อยนะคะ ต้องกดกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ แล้วกด login นะคะ ซึ่งถ้าเป็นเวลาสอบที่กำหนดแล้วนะคะ มันตัว test จะขึ้นอยู่ตรง Active นะคะ นิสิตกดเลือกวิชาที่จะต้องสอบตรงนี้ แต่ถ้ายังไม่ถึงเวลาสอบเราเข้ามาก่อน มันจะขึ้นอยู่ตรง upcoming นะคะ ถ้าเกิดยังไม่ขึ้นให้กดเลือกตรงนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะกด start test นะคะ อย่างเงี้ย ถ้าเกิดยังไม่ถึงเวลาจะทำไม่ได้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าอยู่ตรง active เรียบร้อยแล้ว จะสามารถทำได้ค่ะ ถ้าถึงเวลาทำข้อสอบนะคะ ข้อสอบจะขึ้นมาอยู่ที่ตรง Active นะคะ แล้วเราก็จะสามารถกด Start Test ได้อย่างนี้เลยนะคะ มาถึงหน้าทำข้อสอบเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามีชื่อของเราอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น instruction ในการสอบนะคะ เรากด Start เพื่อเริ่มทำข้อสอบได้เลยค่ะ โดยชุดของข้อสอบนะคะ บริเวณด้านบนตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่เป็นชื่อของอาจารย์แต่ละท่านนะคะ ในความเป็นจริงนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง ซึ่งเราอ่ะจะสามารถเลื่อนไปทำของอาจารย์ท่านใดก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเราทำข้อสอบแล้วเนี่ย เราก็กด next ไปเรื่อยๆ หรือเราจะมากดข้างล่างนี้ก็ได้นะคะ ข้อที่ทำแล้วเนี่ย ก็คือจะขึ้นเป็นสีฟ้าแบบนี้ แถบตรงนี้ก็จะบอกเราว่าจำนวนข้อสอบที่เราทำไปแล้วเนี่ย ทั้งหมดกี่ข้อ เหลือกี่ข้อ ถ้าเราต้องการเพิ่มขนาดฟอนต์เพิ่มได้ที่บริเวณนี้นะคะ ตัวอักษรก็จะใหญ่ขึ้น ถ้าสมมติว่าเราไม่แน่ใจคำตอบข้อนี้เนี่ย เราต้องการทำการ bookmark เพื่อที่เราจะกลับมาทวน เราก็สามารถกด bookmark ได้ จะมี ribbon ขึ้นบริเวณนี้นะคะ จะเห็นว่ามี ribbon สีม่วงขึ้นอยู่นะคะ ถ้าสมมุติเราทำไปเรื่อยๆ จนครบทุกข้อแล้วนะคะเราทำไปครบทุกข้อแล้ว เราต้องการกด submit นะคะ ก็คือให้เรามากด submit ที่บริเวณนี้นะคะ ก็จะมีคำถามถามเราว่าแน่ใจนะว่าจะส่ง อ่ะ ถ้าเราแน่ใจเรากด yes แต่เสร็จแล้วเนี่ย สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญนะคะ ก็คือเราจะต้องมากดออกที่ลิงก์ตรงนี้เท่านั้นนะคะ คือลิงก์นี้เพื่อที่จะออกจากข้อสอบได้นะคะ จากนั้นเนี่ยมันก็จะออกมา เราก็จะสามารถที่จะออกจากการสอบได้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ออกจากลิงก์นั้นเนี่ย ตัว เซฟ อะก็จะยังล็อกอยู่ เราจะต้องยกมือเพื่อเรียกให้อาจารย์มาใส่รหัสออกให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ